สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Crazy ช่องที่รวบรวมข้อมูลรถยนต์สุดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับยนตรกรรมระดับสูงสุดของ Toyota ซึ่งก็คือ Toyota Century รถหรูสัญชาติญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยความประณีต เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือระดับ Toyota Century ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของสถานะความหรูหราและความสง่างามที่สะท้อนวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ Century ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน มีความเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความภูมิฐาน เส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้าแบบ LED ทรงสี่เหลี่ยมพร้อมลวดลายไฟ Daytime Running Light ที่โดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยลายพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ของ Century สื่อถึงความละเอียดอ่อนของงานฝีมือญี่ปุ่น ตัวรถมีขนาดใหญ่และกว้างขวางมิติของรถแสดงถึงความโอ่อ่าทรงพลังและให้ภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามเหมาะสำหรับเป็นรถผู้บริหารหรือแม้กระทั่งผู้นำประเทศเพราะในญี่ปุ่น Toyota Century เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นรถที่ใช้ในราชสำนักหรือบุคคลระดับสูง เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราและสงบเงียบ การตกแต่งใช้วัสดุระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นไม้แท้หนังแท้หรือผ้าคุณภาพสูงที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดี เบาะหลังสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมที่พักเท้าหน้าจอความบันเทิงส่วนตัวและระบบนวดในตัวนี้ไม่ใช่แค่การโดยสารแต่คือการเดินทางที่ให้ประสบการณ์ระดับ First Class เทคโนโลยีที่ใส่มาใน Toyota Century ก็ไม่แพ้รถหรูจากยุโรปมาพร้อมหน้าจอกลางระบบสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ระบบเสียงระดับ High-end และระบบควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระ4โซน ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องมองรอบคัน 360 องศาถูกติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้โดยสาร Toyota Century ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบไฮบริดซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ V8 หรือ V6 ขึ้นอยู่กับรุ่นและมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังทำให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลเงียบและประหยัดพลังงานอย่างน่าทึ่ง แม้จะเป็นรถที่มีน้ำหนักมากแต่ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมและการปรับช่วงล่างอัตโนมัติก็ช่วยให้รถสามารถรองรับแรงกระแทกได้ดี ให้ความรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนถนน การใช้งานในชีวิตจริงของ Toyota Century จึงไม่ใช่แค่ความหรูหราเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่เน้นความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและการใช้งานที่สมบูรณ์แบบทั้งคนขับและผู้โดยสารจะได้รับประสบการณ์ที่เหนือระดับ ไม่ว่าจะในเมืองหรือขับระยะทางไกล ถึงแม้ Toyota Century จะไม่ได้ถูกผลิตออกมาในจำนวนมาก แต่ทุกคันที่ออกมาจากโรงงานล้วนผ่านกระบวนการประกอบด้วยมือโดยช่างผู้เชี่ยวชาญระดับสูง เป็นการสะท้อนถึงคุณภาพและความใส่ใจในทุกรายละเอียด สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ไม่ได้มีแค่ความแรงหรือหน้าตา แต่ต้องการบางสิ่งที่ลึกซึ้งมีคุณค่าและสะท้อนความเป็นผู้นำ Toyota Century คือคำตอบที่คุณควรพิจารณา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Crazy เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถยนต์ระดับพรีเมียมจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ